เราเขาเรียกขอแล้วกันนะ
เธอเป็นนักร้องนำอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อ่ะเป็นนักเป็นนักข่าวนักร้องนำอยู่เอาสัมภาษณ์ตัวเองหน่อยได้ไหมเอาสัมภาษณ์ตัวเองหน่อยเป็นยังไงเอาคำถามแรกยังไง
โอเคโอเค อ่าคิมมอนกับร็อกครับรู้สึกอย่างไรที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ครับ
<clears throat> ค่ะ
ก็ รู้สึกดีมากครับมันเป็นอีกหนึ่งบทบาทเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มันเป็นอีกหนึ่งเอ่อเรื่องราวที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวคิมแล้วก็ร็อกมาก่อนแน่นอนอะเนาะเพราะว่าอย่างร็อกร็อกก็เล่นเป็นเป็นเขาเรียกว่า
Transgender ค่ะ
transgender transgender ซึ่งตัวคิมก็เล่นเป็นผู้ชายที่ชื่นชอบแล้วก็รักกับ transgender เลยเป็นแฟนกัน
ใช่
แล้วในเรื่องก็ต้องเลิกกันมาเลิกกันแล้วด้วยปัญหาของเรื่องของวงการบันเทิงนี่แหละทำให้เลิกกันแล้วก็ต้องตามมาง้อตามมารักอะไรแบบนี้ซึ่งเรื่องราวเนี่ยต้องไปติดตามด้านในแหละ
ใช
นะครับ
่
ใดๆก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าเอ่อความรักเนี่ยมันมีทุกรูปแบบโดยเฉพาะคู่รักแบบผู้ชายแล้วก็ transgender ซึ่งเราก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เผยแพร่เรื่องราวเรื่องนี้ในเรื่องนี้ครับเฟื่องนครน่าดูมากๆ
คิดเป็นไงบ้างกับการรับบทบาทนี้ที่แบบความรักที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยในรูปแบบนี้
อืม ล็อกก่อนไหม
อ่ะดอกก่อนนะ
ส ใน โดยส่วนตัวร็อกเองนะคะ ก็เป็น Transgender เหมือนกัน แล้วก็คือเราเห็นซีรีส์ซี
ดูไม่ออกเลยอะเนี่ยแบบว่าสวยเกินอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย ขอบคุณค่ะ คือเราเห็นซีรีส์ใน ในไทย อย่างเงี้ย แบบทำผลิตซีรีส์ออกมานำเสนอสื่อออกมาที่แบบเป็นความรักของ Transgender ที่แบบมีความผิดหวัง หรือว่าแบบไม่สมหวังในความรักบ้าง
โซอ่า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 
แต่เรื่องเนี้ยก็
สมหวังหรือเปล่านะ
สมหวังหรือเปล่านะ จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะทุกคน
อืม
ความความยากของเรื่องนี้ของคิมก็คือต้องเป็นคนขี้เหวี่ยง ยังไงครับคิม
ด้วย character ตัวละครเนี่ยอย่างตัวเฟื่องนครเขาเนี่ยเขาเป็นตัวร้ายในเรื่องใช่ไหมครับ ตัวผมที่เป็นเฮียกอหรือว่ากรดิตเนี่ยก็คือพระเอกในเรื่องนั่นแหละแต่นิสัยจะตรงกันข้ามสลับกัน คนนั้นก็จะนิสัยดีเป็นตัวร้ายที่น่ารักส่วนผมก็จะเป็นพระเอกที่ขี้เหวี่ยงหน่อย
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนร้ายนะครับไม่ได้เล่นเป็นตัวโกงนะเรื่องนี้นะครับก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าแบบแอบแซวๆงานบันเทิงแล้วกันอะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆนะครับก็ตัวละครนิสัยขี้เหวี่ยงก็ ต้อง research เยอะเพราะว่าพื้นฐานเป็นคนเรียบร้อยมาก
อือฮึ
ก้าวแต่ละก้าวก้าวศาสนาพุทธเงี้ยก็ก้าวขาซ้ายก็พุทธก้าวขาขวาก็โทตลอด
<laughs> เป็นตัว
เดินจงกรมตลอดครับเข้าชงเข้าฉากก็ต้องแบบ สวดมนต์ก่อน
โอ๊ย สวดมนต์
การการันตีเออ
เวลาพูดออกมานี่คืออยู่ในซีนอะต้องคอยเก็บดอก ดอกไม้
ตัวพี่โกน
ดอกพิกุล ดอกพิกุลมันร่วงออกมา คือแบบคำพูดนี่คือแบบไพเราะอ่อนหวานมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วในเรื่องก็คือด่ากราดเลยก็ยากยากอยู่
เรียกว่าเป็น
ได้ความจริงไหมเนี่ย
เออเรียกว่าเวลาเห็นบทนี่เป็นไงครับคิมมอนเครียดไหม
ไม่เครียดครับแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ทำด้วยรู้สึกได้ระบายอะไรบางอย่างเหมือนกัน ชีวิตจริงเราด่าใครไม่ได้ครับไม่ด่าในละครแทนก็รู้สึกปลดปล่อยดีครับ
คือ
ส่วนมากอ่า
เออ
ส่วนมากในละครที่ด่าใครที่สุดบอกได้ไหม
ดาบหมดเลยครับ
หมดเลย
โดนหมดทุกคนนะครับในเรื่อง
อันเนี้ยนั่นก็เถอะ
ร็อกก็โดนเหรอลูก
โอ้โห ก็มีครับ
อ่า
ช่วงช่วงช่วงหักเหของความสัมพันธ์เนี่ยก็
นิด
เออ
เราก็โดนเยอะเหมือนกันครับผม
ๆก็มีบ้างค่ะ
อันนี้เป็นการมามาเคยมาเล่นด้วยกันครั้งแรกไหมหรือว่า
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะครั้งแรกเลยที่ได้มาเล่นกับพี่คิมมอนค่ะ
เป็นไงครับพอเจอครั้งแรกกับการบทบาทนี้ของคุณมอนเออพอดี
เออ first impression ของ
ก็อุ๊ยก็คิดว่า พี่เฟิร์นเขาคัดเลือกแบบนักแสดงมาที่แบบ character กับตัวจริงนี่คือแบบคล้ายกันหรือเปล่าที่แบบเป็น first impression อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
เหรอ
แต่พอได้คุยแล้วก็อุ๊ยพี่เขาเป็นคนน่ารักตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขคือเข้าซีนด้วยกันแล้วก็แบบ ง่ายค่ะทำงานด้วยง่าย
ตอนน้องพูดอยู่ผมหยิกหยิกเอวอยู่นะเนี่ยที่พูดเนี่ย
ใช่ที่แบบยืนหลังบิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเจ็บ
แล้วอย่างคู่เราแบบว่าพิเศษยังไงบ้างอะ
แซวแซวแซว
อะไรนะคะ
คู่เรามันพิเศษยังไงอ่ะมันจะมี
ขายหน่อยขายหน่อย
love scene ถึงขั้นอะไรอ่ะ
อุ๊ย เผ็ดเผ็ดร้อนที่สุด
เออ
แซ่บมากๆค่ะคือคู่ของพี่พอพี่จอมนี่คือฟินจิกหมอนของหนูจิกจนหมอนขาดเลย หมอนขาดแน่นอนค่ะ
หนูดูภูมิใจเนาะ
แล้วเนี่ยอันเนี้ยคือ character จริงหรือเปล่าอันเนี้ย
เออ
ฮะ
เจอเจอจริงเมื่อกี้
อันนี้คือ
เมื่อกี้เอาตัวละครในเรื่องออกมาพูดครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วเวลาเราต้องเข้าคู่กันอย่างนี้อย่างล็อกเองต้องเขินไหมฮะเขิน
ก็มีเขินเขินบ้างค่ะเขิน
ความความยากของเรื่องนี้คือเรากำลังฉายจะฉายแล้วในวันที่สองข้างหน้านี้นะครับแต่เรายังถ่ายกันไม่เสร็จเลย
อ๋อ อันนี้อันไหนจริงอันไหนปลอม
อ่า
อันนี้จริงครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะถ่ายไปแล้วเราก็จะดู feedback ทุกคนไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่าอยากให้คู่เราแบบสนุกแค่ไหนเราก็จะจัดให้ได้เพราะว่าเราถ่ายไปฉายไป
อ๋อเล่นตาม feedback เออคนด่
ใช
เออูตอนจบก็จะจบตามที่เป็นคุณดู
เออ
ใช่ครับอยากให้จบแบบไหนก็เลือกได้เลยตอนนี้เรายังไม่มีเรื่องจบของเราอยู่นะครับผมก็อยากให้ทุกคนโหวตกันแล้วกันนะครับโหวตมาได้ที่สองสี่สองสี่เออไม่ห้ามเลย
เราพลิกแพลงสถานการณ์ได้ตลอดเวลาค่ะก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะทุกคนว่าตอนจบของเราเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
แต่ในเรื่องคิมมันคือเล่นเป็นตัวละครซ้อนตัวละครอีกทีหนึ่งถูกไหมอ่า
ใช่ครับ เป็นตัวละครซ้อนตัวละครอีกทีหนึ่งเป็นละครซ้อนละครละครละครอีกทีหนึ่ง
อ่าพอเป็นอย่าง อ่าพอเป็นอย่างนี้เป็นไงฮะสับสนไหมฮะการทำงาน
โอ้ยตั้งแต่ผมอ่านบทเนี่ยผมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้หรือว่าซีรีส์เรื่องนี้มีมิติมากนะครับ คนดูจะ ผม spoil ให้นิดนึงแล้วกันว่าคนดูจะงงมากว่าอันไหนเรื่องจริงในเรื่องหรือว่าอันไหนเป็นเรื่องของในเรื่องที่เป็นเรื่องจริงในเรื่องอีกทีหนึ่ง จริงๆฮะ เราจะสับสนแน่นอนแต่ว่ารับรองว่าพอพอเฉลยออกมาแล้วจะตบเข่าฉากแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เขาเขียนมาดีมากๆ
อ่า อ่า
แค่ตัวนิยายก็สนุกเลยครับ เพราะฉะนั้นดูของจริงครับ แล้วก็ทางทีมงานเขาตั้งใจทำกันอย่างมากเอ่อเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สนุกแน่นอน โดยเฉพาะคู่ของเราเนี่ยรับรองว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่คุณจะได้รับความแตกต่างที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ใช่ค่ะแล้วอย่างพี่คิมมอนเนี่ยคือในเรื่องก็เล่นเป็นแบบเป็นนักแสดงและหนูก็แบบแบบมีแฟนเป็นนักแสดงก็คือแบบคือที่ใส่ชุดวันนี้มาคือเวลาเราจะไปไหนด้วยกันอ่ะคือหนูต้องเอาชุดอันเนี้ยปิดเพื่อเพื่อแบบไม่ให้แฟนคลับเขาเห็นไม่งั้นเราแบบคือก็จะมีปัญหากันนิดหน่อยค่ะ
แต่ที่บอกหลังไมค์คือกลับบ้านไปตอนนี้ดึกแล้วนะครับ กลับบ้านไปยุงเยอะก็เลยเอามุ้งมาด้วย
เนี่ย <laughs> ไง
คือ
เอาตัวละครมาพูดครับ
เอาตัวแล้วก็มาพูด
แซว
ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนสองกุมภานี้ค่ะ
<laughs> เอาเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ แซว
ไม่เป็นไร
แซววิน้องกัดฟันแล้วอะดูดิ
เออ
เออ
อ่ะฝากเลยฝากติดตามการของเรื่อง
อ่ะฝากหน่อยไหมฝาก
สองกุมภานะคะทุกคน
นี้เลย
on air ตอนแรกแล้วนะคะที่ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วนะคะแล้วก็ไอชีอีค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับเฟื่องนครแล้วก็ฝากกระดิษแล้วก็น้ำส้มด้วยครับ
เอออ่ะได้แล้วเธอฉันขอถ่ายรูป